พามาดูข้าวนะคะ แปลงนี้เราใส่ปุ๋ยไปได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ แปลงนี้ใส่ สี่สิบศูนย์ศูนย์ ผสมกับ สิบหก สิบหก แปด นะคะ ข้าวกำลังสวยเลยค่ะ ที่มาใส่ปุ๋ยครั้งที่แล้วนะคะ อาทิตย์หนึ่งแล้วก็ ข้าวสวยแล้วค่ะ เขียวกำลังดี นาของเราเป็นนาดินร่วนปนทรายนะคะ ค่อนไปทางทรายมากกว่า แดดแรงนะคะวันนี้แต่ว่ามีลมนะคะ ทำให้ไม่ร้อน ข้าวกำลังสวยเลย ข้าวงาม แปลงนี้เราใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยรอบแรกนะคะ สี่สิบศูนย์ศูนย์ ผสมกับ สิบหก สิบหก แปด นะคะ สำหรับปีนี้ เราลด ลดยูเรียลงมาหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าแปลงนี้ปลูกมันนะคะ เขาจะมีปุ๋ยจากมันอยู่แล้ว ใส่ไม่เยอะนะคะทุกคน สิบไร่นี่เราใส่ยูเรียสองถุงนะคะ สิบหก สิบหก แปด หนึ่งถุง รวมเป็นสามถุงนะคะ สำหรับปุ๋ยรอบแรก ข้าวก็สวยแล้ว ส่วนรอบสองนะคะ สำหรับปุ๋ยรอบสองเราก็จะใส่เป็นสูตร สิบห้า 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 นะคะ ตรากระต่ายนะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะ ในแต่ละปีนะคะ เราก็ ดู ดูความสมบูรณ์ของต้นข้าวนะคะ ว่าเราจะใส่สูตรไหน ปีที่แล้วแปลงนี้เราใส่ อ่า ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ของซูเปอร์ท็อปนะคะ ก็ได้ผลผลิตดีนะคะ ว่าปีนี้ปุ๋ย ปุ๋ยในนาเราค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เลยมาใช้ สิบห้า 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 นะคะ สิบไร่เราใส่สี่ถุงนะคะทุกคน ข้าวสวย แปลงนี้ไม่ค่อยมีหญ้านะคะ เพราะว่าปลูกมันเนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีหญ้า ส่วนแปลงนี้ แปลงนี้เราตัดใบข้าวนะคะ เพราะหญ้าเยอะ แปลงนี้ไม่ได้ปลูกมัน หญ้าจะเยอะนะคะ น้ำค่อนข้างน้อยนะคะ อันนี้ตัดไปได้สามวันแล้ว บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ร่มรื่น อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เนี่ย อันนี้เป็นต้นสะแบงนะคะทุกคน ต้นสะแบง มีต้นโพขึ้นอยู่ เป็นฝากนะคะทุกคน ดู ต้นใหญ่มาก กลับมาดูข้าวกันต่อ